เรื่องเล่าชวนผวาเรื่องท้องทิพย์ นฤมลแต่งงานกับก้องมาสามปีแต่ก็ไม่มีลูกด้วยกันเลยสักคนทำให้อาม่าหมวยแม่ของก้องไม่พอใจมากถึงกับเรียกตัวลูกชายมาต่อว่ามากมาย หรือจะเอาอย่างไงอาก้อง ป่านนี้เลี้ยวเมียลือยังไม่ท้องเลยลือสัญญากับอัวแล้วนะ ว่าลือจะมีทายาทให้อัวนะ ผมก็กำลังพยายามอยู่ครับมา ผมกับมนตัดสินใจแล้วว่าเราจะไปทำกิฟกัน จะทำกิฟทำเกิบอะไรก็ทำไปเถอะ ขอแค่ลือมีทายาทให้อัวก็พอไม่อย่างนั้นอัวจะยกมรดกทั้งหมดให้กับวัด ครับครับอามาอย่าเพิ่งใจร้อนยกสมบัติทั้งหมดให้กับวัดให้กับการกุศลนะครับเผื่อหลานมาเกิด หลานจะกลายเป็นยาจกเอานา ถ้างั้นลือก็รีบไปทำลูกมาไวๆ ครับครับผมสัญญาสัญญาว่าจะต้องมีทายาทมาให้มาแน่นอนครับ หลังจากวันนั้นกองกับนฤมลก็ไปปรึกษาแพทย์เพื่อจะทำกิฟต์ นฤมลพยายามอธิษฐานขอพรจากพระเจ้าให้ช่วยประทานลูกมาให้เธอ ฉันจะมีลูกได้ไหมคะหมอเราพยายามกันมาสามปีแล้วแต่ลูกก็ไม่มาเกิดเสียที ตอนนี้ไข่กับสเปิร์มได้ผสมกันเรียบร้อยแล้วนะคะ เราได้ตัวอ่อนหลายตัวเดี๋ยวหมอจะเอาไปฝังในมดลูกระหว่างนี้คุณนฤมลจะต้องพักมากๆพยายามอย่าขยับตัวบ่อยๆนะคะ ได้ค่ะให้ฉันทำอะไรก็ได้ฉันยอมทั้งนั้นขอแค่ให้ลูกมาเกิดเท่านั้นก็พอ หลังจากนั้นหนึ่งเดือนตื่นเช้าขึ้นมานฤมลก็เกิดอาการคลื่นไส้อาเจียนหญิงสาวอาเจียนจนหมดไส้หมดพุงจนสามีรู้สึกตกใจ เอือเอือ เอือโอ๊ย ทำไมถึงได้คลื่นไส้แบบนี้นะเนี่ย มน มนเป็นอะไรน่ะ โอ้โหอาเจียนเยอะมาก ไปหาหมอกันไหม ไปก็ดีค่ะ อาการแปลกๆแบบนี้เคยเห็นเพื่อนเป็นตอนท้องนะคะ ฮะหรือว่า หรือว่ามนจะท้องคะก้อง ท้อง ท้องจริงๆเหรอ โอ้ พระเจ้า ผมจะโทรศัพท์บอกม้าเดี๋ยวนี้ ชายหนุ่มดีใจมาก รีบโทรศัพท์บอกแม่ทันที ม้าครับ ผมทำสำเร็จแล้วนะครับ มนท้องแล้วครับแม่ วันนี้แพ้ท้องอาเจียนใหญ่เลยครับ งั้นหรือ โอ๊ยตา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 ย ม้าตื่นเต้น ถ้าอย่างนั้นม้าจะรีบทำซุปไปให้ลูกสะใภ้กิน หลานม้าจะได้ออกมาแข็งแรงแข็งแรง นฤมลรู้สึกดีใจมากที่ทั้งสามีและแม่สามีรักและดีกับเธอ ขนาดแค่ลูกมาเกิดในท้องยังดีขนาดนี้ คลอดออกมาจะสักแค่ไหน เช้าวันต่อมาหลังจากรู้ว่าท้องนฤมลก็ตื่นสาย เพราะอ่อนเพลีย ก้องไม่อยากปลุกภรรยา เพราะอยากให้เธอพักผ่อน พอหญิงสาวตื่นขึ้นมาก็ตกใจกับเลือดบนผ้าปูที่นอน ฮะ เลือด เลือดอะไรน่ะ ไม่นะ ลูกจ๋า นฤมลตกใจร้องไห้โฮ ก้องได้ยินเสียงโวยวายก็รีบเคาะประตู มน เป็นอะไรอะ มน เปล่าค่ะ เปล่า มนไม่ได้เป็นอะไร คุณไปทำงานเถอะ จ้ะ ดูแลตัวเองให้ดีๆนะ นฤมลรีบไปโรงพยาบาลด้วยความตกใจ และเสียใจมากเมื่อหมอแจ้งว่าเธอแท้งลูกไปแล้ว อะไรนะคะ ฉันแท้งไปแล้ว เป็นไปไม่ได้ ฉันดูแลตัวเองอย่างดี นอนพักผ่อนอย่างดี ใช่ค่ะ คุณแม่ คุณแม่แท้งไปแล้วนะคะ แต่ไม่เป็นไรนะ คุณแม่ยังอายุไม่ถือว่าเยอะมาก ต้องมีโอกาสมีทายาทได้ใหม่ค่ะ หมอคะ ฉันอยากจะขอร้อง ฉันไม่อยากให้สามีฉันเสียใจ อย่าเพิ่งบอกเขาตอนนี้ได้ไหมคะ ฉันจะเป็นคนบอกเอง ได้ค่ะ ถ้ายังไงคุณนฤมลอย่าลืมถือโอกาสบอกเขานะคะ หลังจากนั้นนฤมลก็กลับบ้าน ทำตัวปกติ ทั้งสามีและแม่สามีต่างก็เอาอกเอาใจเป็นอย่างดี หมุนหมุนหมุนไม่ต้องลูกไม่ต้องอาม่าทำเอง ลือไปนั่งพัก ให้เยอะๆคนท้องคนไส้ อยากกินอะไร ซุปไหม เดี๋ยวม้าทำให้ ขอบคุณค่ะม้า ท้องก็โตแล้วนี่นา ดีดีดีหลานแม่คงจะแข็งแรง ไปฝากครรภ์คราวหน้า เอาแผ่นอัลตราซาวด์มาฝากแม่ด้วยนะ ค่ะ ม้า คราวหน้าให้ผมไปด้วยนะมนผมก็อยากไปดูหน้าลูกอะ ไม่ต้องหรอกค่ะคนมาฝากครรภ์เยอะแยะมนไปกับคนขับรถได้แล้วมนจะเอารูปมาฝากนะคะ วันต่อมานฤมลก็เอารูปอัลตราซาวด์มาให้สามีและแม่สามีพวกเขาดีใจมากที่ได้เห็นเด็กชายหน้าตาจิ้มลิ้มในรูป อาม้าหมวยโอนทรัพย์สมบัติไว้ให้หลานตัวน้อยตั้งแต่ยังไม่ลืมตาดูโลก เห่อเตรียมข้าวของไว้ให้มากมายทำให้นฤมลไม่กล้าบอก ถ้าอาม้าหมวยรู้ว่าเธอแท้งลูกจะต้องให้เขาหย่ากับเธอแน่ เอายังไงดีนะเอายังไงดีใกล้จะถึงวันคลอดแล้วด้วย เอาวะเอาแบบนี้แหละ โอ๊ยพี่ก้องฉันจะคลอดฉันจะคลอดแล้วค่ะ ตายจริงถ้างั้นก็รีบไปโรงพยาบาลกันเถอะ อดทนเอาไว้นะที่รัก ค่ะโอ๊ยโอ๊ยปวดปวดเหลือเกิน นฤมลมาถึงโรงพยาบาลพนักงานรีบพาเข้าไปในแผนกสูติแต่ให้พ่อรอข้างนอกก้องเดินวนไปมา ด้วยความร้อนใจสักพักใหญ่ นฤมลจึงออกมา เป็นยังไงบ้างหมอให้คลอดไหมที่รัก คลอดเสร็จแล้วจ้ะหมอบอกว่าให้กลับไปรอที่บ้านลูกเราอยู่ในตู้อบน้ำหนักตัวน้อย วันหลังค่อยมาเยี่ยม อะไรนะ ให้กลับบ้านเลยเหรอแล้วไม่ให้เราเยี่ยมเลยเหรอพี่อยากเห็นหน้าลูกก่อน เห็นก็ไม่ได้จ้ะเป็นกฎของโรงพยาบาลนะคะ แล้วทำไมเขาถึงให้มนออกจากโรงพยาบาลเร็วจัง มนแข็งแรงค่ะคลอดเสร็จหมอก็ให้กลับบ้านได้ไปเถอะ มนเพลีย จ้ะจ้ะจ้ะไปเดี๋ยวนี้แหละ ด้วยความไม่ประสีประสาเพราะไม่เคยมีลูก ก้องจึงรีบพาภรรยากลับบ้านรุ่งเช้าเขาก็พาภรรยามาที่โรงพยาบาลแต่หมอแจ้งว่าไม่มีเด็กชายชื่อก้องเกียรติทันทเสรี เป็นไปได้ยังไงครับหมอ ลูกผมคลอดแล้วนี่แอดมิดอยู่ในตู้อบไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่นะคะคุณก้อง ลูกของคุณไม่มีค่ะเพราะว่าคุณนฤมล แท้งไปตั้งแต่อายุครรภ์เก้าสัปดาห์แล้วนะคะ ไม่จริงนะคะพี่ก้อง มนไม่ได้แท้งมนคลอดลูกจริงๆพวกเขาจะต้องเอาลูกเราไปซ่อนหรือไม่ก็ส่งลูกเราไปขายแน่ๆน้อยกล้าทำแบบนี้เลยเหรอ แบบนี้ต้องฟ้องซะให้เข็ดยังไงพี่จะต้องตามลูกเราคืนมาให้ได้ หลังจากนั้นความวุ่นวายก็เกิดขึ้นนฤมลตกใจมากไม่คิดว่ามันจะกลายเป็นเรื่องใหญ่มีทั้งนักข่าวและประชาชนมากมายให้ความสนใจ กะว่าจะโวยวายนิดหน่อยแล้วกลับบ้านแต่สามีเล่นใหญ่ทั้งไปแจ้งความทั้งออกทีวีโรงพยาบาลเองก็จะตรวจร่างกายเธอจึงต้องยอมรับสารภาพทุกอย่าง ขอโทษนะพี่ก้อง มนแค่ไม่อยากเสียพี่ไป ถ้ามนบอกพี่ว่าแท้งพี่จะไม่เสียใจเท่านี้เลย แต่มนหลอกพี่มาตลอดเก้าเดือน แม่พี่เสียใจจนช็อกเข้า ไอ ซี ยู ระหว่างเราจบกัน ไม่นะพี่ก้องไม่นะ พี่ทนอยู่กับผู้หญิงที่โกหกหน้าเป็นแบบเธอไม่ได้เพราะไม่เหลือความเชื่อใจอะไรอีกแล้วลาก่อน พี่ก้อง <laughs> ฉันทำเพราะรักพี่นะพี่ก้อง แล้วน้องๆล่ะคะรู้สึกสงสารนฤมลกันหรือเปล่าอย่าลืมแสดงความคิดเห็นกันมาด้วยนะคะ